ย่าดีใจนะที่ย่าได้กลับมาบ้านย่านึกว่าย่าจะไม่ได้กลับมาแล้ว
อย่าพูดแบบนี้อีกแล้วนะ
นั่นน่ะสิครับย่า ย่าพูดแบบนี้ พับเสียใจหมดนะครับ
อืม เออแล้วนี่ ตองยังไม่ตื่นเหรอลูกเหรอ ตอง เอออุ้ย ย่าไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะ ฮะ
นั่นน่ะสิตอง ที่ไปฟัดกับใครมาอีกเนี่ย
แล้ว แล้วจะตกใจอะไรกันขนาดนั้น ฮะคือยังไม่ชินกับตัวมีปัญหาอีกเหรอ
ตอง
ถามกันอยู่ได้
เฮ้ยตอง นี่พูดกับผู้ใหญ่แบบนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรยศ เดี๋ยวพับจัดการเอง เดี๋ยวพับมานะจ๊ะ ตอง
มีอะไร
พี่ขอโทษ ที่เข้าใจแกผิดเรื่องเมื่อคืน พี่เพิ่งรู้ว่า แกไปทำงานพิเศษที่นั่น
อืม
แก เงินไม่พอใช้หรอ หรือแกมีปัญหาอะไรทำไมแกต้องมาทำงานที่นั่นด้วย
ตองก็แค่อยากทำงานอะ
ต่อไปนี้แกไม่ต้องทำงานพิเศษแล้วนะ พี่อยากให้แกตั้งใจเรียน เรื่องอื่นเดี๋ยวพี่จัดการเอง
พี่ พี่มีสิทธิ์อะไรมาสั่งตอง
ฉันเป็นห่วงแก ฉันไม่อยากให้แกต้องลำบาก ลำพังสุขภาพก็ไม่ดีอยู่แล้วผลการเรียนก็ไม่ดียังเอาเวลาไปทำงานพิเศษอีกแบบนี้แกจะเรียนจบได้ยังไง
เรียนไม่จบ เรียนไม่จบก็ช่างมันดิเฮ้ยนี่มันชีวิตตอง
นี่ตอง แกอย่ามาพูดแบบนี้กับฉันนะที่ฉันทำฉันเสียสละทุกอย่างก็เพื่อให้แกได้เรียน
เลิกพูดคำว่าเสียสละสักทีเถอะ พี่คิดเองตัดสินใจเองเออเองไม่ถามตองสักคำ เพราะงั้น เลิกเอาตองมาอ้าง มันน่าอึดอัด
ตอง
พี่พลับเองก็ไม่ได้ดีกว่าตองไปสักเท่าไหร่หรอก เพราะงั้นไม่ต้องมาสอน
นี่ตองต้องขอบคุณพี่สาวเราให้มากๆนะรู้ไหมว่ากว่าที่เขาจะช่วยเราได้เนี่ยเขาลำบากแค่ไหน
ทำไม ทำไมพี่พลับมันทำให้ตองรู้สึกผิดด้วย แค่นี้ตองก็รู้สึกเกลียดตัวเองได้แย่แล้ว
เคยเกลียดเธอเท่าไร
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ